กัน คานครับอยู่กับยายเหรอลูกจ๋า ยิ้มกันยิ้มยิ้มยิ้มอะอี อะอี ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย รู้ว่าถ่ายรูปไม่ยิ้มไม่เลยลูกอืม ฮะ นะครับ อะเอ เร็ว ยิ้มเร็ว จ๊ะ จ๊ะ จำมันไว้
เม่งน้อย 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 อีอี